คุณกันใหญ่หลวสวัสดีค่ะพูืกันช่องเค้กแบร a ชแนลนะคะให้ก้าังความถึงหนชาเนลเค้กแบริชแนลต้องจา่กวันนี้ไลายวอวเค้กแบร a ชแนลวันนี้นะคะน้องเค้กนะคะก็จะมาเรีแอคชั่นคุณแม่อุ้มอุ้มท้องลูกนะคะก็จะอันนี้ไม่ใช่คนนะอันนี้คือเออเป็นสัตว์นะคะ คะะ่ะไม่ว่าคนหรือสัตว์นะคะก็เป็นแม่เหมือนกันนะคะแบบอุ้มท้องแบบเจ็บมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องรักพ่อแม่นะคะกะตัญญูต่อพ่อแม่นะคะโอเคนะคะเรามารีแอคชั่นกันเลยนะคะหนึ่งสองสามโอเคโอเคนะคะนี้นะคะก็จะเป็น ละะแล้วเขานะคะก็จะออกลูกร้อยถึงสเอ๊ะร้อถึงสี่ตัวนะคะจะขายเวียดนามขาเหลืองนะคะ หัวตาขับนะคะลูกของเขานะคะก็จะเป็นสีขาวหมดเลยนะคะั g ตขาว That you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you. get you You're all I know What I need And I ain't changing and Even if you're gone I will remember You're all I know What I need And that ain't changing If I could lay down beside you I would, I would When nothing really matters That's all I wanna do Out that you're saving That I will see you soon Fucking l a y down beside you I would I would Fucking l a y down beside you I would OK นะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นปลานี่คือปลาอะไรเอ่ย Out that you're v i n อันนี้นะคะก็จะเป็นปลาฉลามนะคะปลาฉลามเบบี Baby, ปลาฉลามแล้วมันอาจจะโตน้อยน,นะคะเพราะอาจจะออกล <c oughs> ูกได้น่ารักมากเลยอะ่ะน่ารักมากเลยนะคะเฮม,มีแค่ตัวเดียวด้ว <c> ย <oughs> oh oh my god oh misalnya dua sama itu nih lagi gitu oh มาเลี้ยงนะคะน่ารักมากเลยเปล่อยเขาลงไปนะคะโอเคนะคะก็จบในเที่ยงเรียบร้อยแล้วนะคะน้องเค้ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่เคยเห็นสัตว์ออกลูกนะคะปกติไม่เคยเห็นปกติเห็นแต่หมากับแมวนะคะนี่แหละนะคะก็จะเป็น แรกนะคะของตะขาบกับปลาฉลามน,นะคะ,ะ,คะโอเคนะคะถ้าคนชอบกินนะคะย่าลมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้ด้วยนะค,ะ,คะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ